สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ครับ มาแล้ว มาแล้ว อาฉีมาแล้ว มาแบบความเหนื่อยหน่าย เพราะว่าขับรถมาจากภูเขียว
สวัสดีครับพ่อคำมอด สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันตั้ง
พูดนะ แอดมินก็มา
คิดถึงจังเลย
ฝนตกออกบ่ได้เลย ไม่เอาเนี่ย ของผู้ใดเนี่ย
จักแล้ว จอดนอนมาจากปั๊มล่ะ ให้ถามแหน่ จอดนอนมาจากปั๊ม
จอดมาเรื่อยๆ นั่นละ
คือยังมาช้าแท้
มันบ่เร็วเลย
ออกมาจากพุ้นมาจากโมง
ออกมาจากพุ้น ออกมาแล้ว ไกลเติบแล้ว กลับไปอีก
ไม่ คุณตอบไม่ตรงคำถาม ออกจากนู่นมากี่โมง
ออกจากนู่นมาประมาณบ่าย 3 โมง
เออ แล้วก็กลับเข้าไปอีก แล้วก็ออกมาใหม่อีก
เออ ก็กลับเข้าไปอีก
แล้วก็ออกมาใหม่กี่โมง
แล้วก็มาอีก โอ้ย ลืมกระเป๋า
สงสัยสิได้กลับไปเอาเลย
ก็ไปแล้วนี่ ย้อนกลับไปเอากระเป๋าแล้วนี่ค่ะ
เออ
ของใครเนี่ย
มื้ออื่นบักไกลเด้ มื้ออื่นนี่
ฮะ
มื้ออื่นบักไกล
ไกล
ไกลแฮง
300 กิโล 400 กิโล
กินบักข้อพี่น้อง อันนี้ของผู้ใดน่ะ
ของผมครับ
ลอยมากินแล้วเด้
ผมไปยังครับ ของหัวหน้าลักมาจากบ้านคือกัน
อ้าว เปิดเผยแล้ว เขาเอาพริกแน่ขนาด
เพราะในรังของบอส
อยากบอกว่าจะสิสะสมไปเฮ็ดหยัง
เอาบักพริกมาใส่
ไอ้ที่จะมาให้ลูกน้องกิน
เอาถ้วยมาใส่พริก
มันเน่าถิ่มเบิดแล้วตัว
นี่อันนี้เมื่อคืนนี่เดี๋ยวผมถือไปนี่
พูดไหม ถ้วยในตะกร้าพูดไหม
อ๋อเนี่ย ผมเป็นคนถือไปรถเอง
มันเน่าแต่เหิงแล้ว มันออกลงมาจากรถ
ไม่ ไอ้ลูกศิษย์ โอ้ ไม่ใช่ เออ FC เขาไปให้เมื่อคืน เอาสีใบลงไปให้
ขออนุญาตบาดคำเด้อ
โอ้ คือเขามาได้วะ มั่นใจส่ำใดนี่
ฮะ
มั่นใจส่ำใดนี่
ห้วย รถแมคโครไหม
โอ้ แมคโครกับขายถิ่มก็ยังสี่ละ
รถแมคโครไหม เขามาได้ออกได้ไหม
ฝีมืออยู่แล้วผมบอก
เบิ่งแต่ขับอยู่เฮือนเป็นหยัง มันเน่าตัวนี้
เช้าก็ติดอยู่ผู้เดียว
เจ้า
มองจะถอยมา รถข่อยบ่มีดอกยาง
เฮ็ดจั่งใดออกได้
เอาเดี๋ยวคันนั้นมาก็บ่ทันแล้วอีก
บื้นจนว่าติเนาะ
เช้าหรือตอนออกมา
ออกมา คือรถมันบ่มีดอกยาง <coughs> มันก็เลยมื่น มื่นเล่นซื่อๆ นี่บ่ได้ติดนะ คันมันมีดอกยางอะ ตะกุยปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด ก็จะเอารถล้อรถไถนาเหล็กใส่อยู่ ดีเลยเนาะ
ส่องแสงสว่างให้เพิ่นไอ้ขึ้นตะกร้อครับ
ใส่เฮ็ดหยัง เจ้าสิไปดำนาไถนาติ
ข้อยยังบ่ทันได้เฮ็ดคลิปอยู่
อันพ่อกินข้าวกินน้ำมายังนี่
บ่ทันกิน กินแต่น้ำข้าวโพด
เฮ็ดเมนูใดน้อนี่ ปลาซูนเลยดิ หลายๆ
เจ้าฮู้บ่ว่าข่อยมาตั้งแต่ออกจากบ้านเจ้า คนนั่งรถมาข่อยหลับตั้งแต่จากบ้านเจ้าจนฮอดวัดกึก
บ่เคยนอน เมื่อคืนนี้นอนกรน
เออ
บ่ได้นอนที่นอน
เออ
ก็เลยง่วง
จักแล้ว
สะสมหลายมื้อ
บ่เป็นตามานำดอกเดี๋ยวนี้ สิไล่ไปขึ้นรถหกล้อคือเก่าอยู่ บ่ได้พื้น บัดนี้พอนอนแล้วอิ่มแล้ว เฮาบอกว่าเฮาสิแวะคุยงานแป๊บนึง มาปุ๊บเฮาสิหลับบัดนี้ เพราะว่าเฮาบ่ได้นอน หลับนำอีกบัดนี้ โอ้ย
หลับหยัง ยังได้บอกอยู่ เกือบหลุดโค้ง
บอก
มาหลับมาหลับบางโค้งแล้วมันก็ เออ มาฮอดใส่บักกอเลยพี่น้อง
รถหมอยุทธอยู่ไสเนาะ
พุ่นอยู่ฝั่งฟากพุ่น
โอ้ย อยู่ทางพุ่น
บ่
นี่เปิดคราวเดียวมันคือฮ้อนเร็วแท้
ได้หยังมาฝากเสี่ยว
บ่มีแล้ว โอ้ย เน่า บ่มีหยังมาเลยเด้
สายฮ้อนเลยครับ เปิดคราวเดียว
ในถังมีน้ำหยังแน่
ไม่มีอะไรเลย
โอ้โห
น้ำเปล่าก็หมด เหลืออยู่ขวดเดียว น้ำแข็งก็ไม่มี
ร้านค้าอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยววันนี้
ไม่ใช่อะไรหรอก มันหาที่จอดยาก
ไม่เป็นไร ร้านค้าอยู่ข้างเรานี่เอง
ไหน
เดี๋ยวเดินข้ามไปซื้อ อยากกินอะไรล่ะ
น้ำแข็งนะ
โอ้ ทั้งน้ำแข็งทั้งน้ำเย็นแหละ
มีครบเลย เออ กินไปได้แซ่บครับ
ปาดเหงื่อนะ
ฮะ
ทำท่าปาดเหงื่อจั่งซี้นะ
เป็นจั่งใด
บ่ เอาใหม่ เอาใหม่ ปาดค้างไว้จั่งซี้แหม เออ เป็นยังไงเฮ็ดหูวะ
ว่า
ฮะ
ว่าจั่งใด
เป็นยังไงเฮ็ดหูวะ
บ่ฮู้แล้ว
ข้อยล่อตั๋วเจ้า
บอกแหน่ ข้อยปึก ข้อยปึกแฮง
ข้อยล่อตั๋วเจ้า
วันนี้ไปนอนใดนี่พ่อ ไปนำกันบ่นี่
เดี๋ยวยกขาขาหนึ่งขึ้น โอ้ คนนี่หลอกง่ายเว้ย
อ้าว
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเนาะ
สอนแผนเฮาเสยวะ สอนแผนเฮาเสยวะ
โอ้ย
บักเป้าโทรหา
ผมว่า
บักเป้าโทรหาหยัง
กับข่อยบ่ พ่อมอด
อั่งเปาโทรหาครับ
เอาเจ้าท้าข่อยบ่ คันเจ้าผิดหมู่เจ้าแพ้ น่ะ บ่
โอ้
เล่นกันอีกแล้ว 5 บาท 10 บาท เอาเล่นไอ้มอด ไอ้มอดเล่นเฮา
สวัสดีครับ
เอาหันหู หูดีๆ หันหูดีๆ
มีคนโทรมาอีก
วางได้
ข่อยเมาแล้ว
เออ อยู่ไสน่ะ
นี่อยู่หลังฮ้านนี่ เจ้าอันมองจอด มองข่อยจอดรถยางตรงมาเลย
เออ
แล้วเจ้าบ่ เจ้าถ่ายคลิปเป็นบ่
เออ
โอเคครับ อ๋อ บอก ครับผมมาต่อกันได้ครับ มื้อนี้ครับ อยู่ที่บ้านยางครับ ตำบลยาง
เดี๋ยวยางไป
สาวเชียร์เบียร์เต็มเลย เด้อพี่น้อง
เดี๋ยวยางไป
หลังฮ้านนี่บ่
เออ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดี
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ